อ่า วันนี้เราจะทำป่นปลาทูทูน่ากระป๋องนะคะ ขั้นแรกเราก็จะต้องเอาน้องหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแดงแห้งหรืออาจจะเป็นพริกแดงสดก็ได้นะคะ มาคั่วกับกระทะให้หอมๆค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปโขลกไปตำนะคะ อืม คั่วให้หอมๆนะคะ ก่อนเอาลงไปตำโขลกที่ โขลกของเราค่ะ อ่า เราก็มาตำ ที่โคกของเรานะคะ ภาพอาจไม่นิ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือนึงทั้งตำมือนึงทั้งจับกล้อง <laughs> ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดหยาบๆค่ะ อันก็จะละเอียดละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็จะเริ่มใส่เนื้อปลาค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทูน่ากระป๋อง ใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมเข้าไปค่ะ แล้วเราก็เริ่มชิมรสนะคะ ต้นหอมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้มันมีสีสันนะคะ